ໃນທີ່ສຸດ Google AdSense ຊ່ອງມຸກดาสาวเชียงขวางก็มาฮอดแล้วทุกคน คลิปนี้มุกดาจะมาเล่าเรื่องราวที่ว่ามุกดาท่า Google AdSense แล้วก็ขั้นตอนการต่างๆ โดยเฉพาะแม่นคนอยู่ในประเทศลาวจะรับ Google AdSense ได้แนวใด แล้วก็เฮาท่าโดนบ่หลังจากที่เฮาผ่านกฎของ YouTube แล้ว คลิปนี้มุกดาจะมาอธิบายให้ทุกคนได้รับรู้นำกันเนาะ สบายดีทุกคน ก่อนอื่นก็สบายดีทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาสาวเชียงขวาง Channel มื้อนี้มุกดาจะพาทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีเนาะ โดยเฉพาะแม่นช่องมุกดาสาวเชียงขวาง ปัจจุบันนี้ มุกดาได้รับ Google AdSense เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน หลังจากที่ว่ามุกดาท่ามาตั้งดนตั้งนานเนาะ ก็คือ YouTube ช่องมุกดาสาวเชียงขวางเนาะ เป็นช่อง YouTube ที่มุกดาเฮ็ดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เอ่อ สองพันยี่สิบ เนาะ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณ สองพันสิบเก้าหาสองพันยี่สิบ แต่ว่าตั้งแม่น สองพันสิบแปด เนาะทุกคน เป็นเวลา สี่ห้า ปีที่มุกดาสร้างช่อง YouTube ตัวนี้มาเนาะ แต่ว่าส่วนหลายมุกดาจะสร้าง จะลงคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็ปะไว้ คลิปหนึ่งแล้วก็ปะไว้เป็นเวลาโดนนานเนาะทุกคน แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนาะมุกดาก็มาเฮ็ด reaction reaction ผลงานเพลงต่างๆเนาะ ออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็มีผู้ติดตามขึ้นมาได้น้อยหนึ่งเนาะจากผู้ติดตามประมาณ ห้าสิบ ปลายคน ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย คนก็ขึ้นมาเป็น สองร้อย เป็น สามร้อย เนาะ และปี สองพันยี่สิบสอง นี่ขึ้นมาเป็นประมาณ หกร้อย เฮ็ดให้มุกดาคิดว่าผู้ติดตามเราก็พอมีอยู่น้อยหนึ่งเนาะ หกร้อย คน ถึงว่าจะเป็นจำนวนคนที่น้อยเนาะ แต่มุกดาก็รู้สึกมีแรงในการที่จะเฮ็ด YouTube ต่อ มุกดาก็เลยพยายามที่จะเฮ็ดคลิปต่อไปนี้จะเป็นคลิปที่อาจจะบ่ได้ reaction แล้ว มุกดาก็เฮ็ดคลิปถ่ายตัวเอง ถ่าย vlog ถ่ายวิถีชีวิตเนาะ หรือว่าลมเรื่องราวต่างๆเนาะ มุกดาก็เฮ็ดมาจนมาฮอดปัจจุบันนี้แม่นปี สองพันยี่สิบสาม เนาะทุกคน ปัจจุบันมีคนติดตามหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน คนเนาะ มุกดาต้องขอบใจทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาติดตามช่องมุกดาสาวเชียงขวางเนาะทุกคนเนาะ แล้วคลิปที่ว่า คลิปที่ว่าเป็นจุดกำเนิดเนาะก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นคลิปที่มุกดาถ่าย vlog ตัวเอง ถ่ายชีวิตวิถีชีวิตแบบ บ้านๆจั่งซี้หั้นนะเนาะทุกคน ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็พาทุกคนไปเลาะเบิ่งแคมป์ของ ไปเลาะเบิ่งสถานที่ต่างๆ แบบนี้เนาะ มุกดาก็จะถ่ายลงมาแล้วก็จะมีคนคอยติดตามคอยคอมเมนต์ แต่ก่อนมีคอมเมนต์สี่ห้าคนดีใจที่สุดเนาะทุกคนเนาะ แบบเราดีใจที่ว่าเราเฮ็ดคลิปลงไปแล้วมีคนคอมเมนต์หั้นนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามเราทุกคลิปก็มีคือกันเนาะทุกคน ก็ต้องขอบใจทุกคนหลายๆเนาะ แล้วคือมุกดาจะเล่าสู่ฟังว่ามุกดาได้รับอีเมลเนาะว่ามุกดาได้ผ่านเกณฑ์แล้วเด้อ สามารถสร้างรายได้ได้แล้วแบบนี้เนาะ ประมาณห้าเดือนที่แล้วเนาะทุกคน ประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้ว ที่มุกดาได้รับอีเมล มุกดาก็ดีใจที่สุดเลยที่ว่าตัวเองได้รับอีเมลนั้นเนาะ แล้วหลังจากนั้นมุกดาก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะทุกคนเนาะ เพื่อจะได้รอท่า Google AdSense เนาะทุกคน ในการที่มันจะผ่านเกณฑ์ที่ว่าจะสร้าง Google AdSense หรือว่าสร้างรายได้ได้เนาะ มัน มันต้องผ่านมีผู้ติดตามหนึ่ง หนึ่งพัน คน แล้วก็มีชั่วโมงในการเบิ่งหนึ่งปีเท่ากับ สี่พัน ชั่วโมงเนาะทุกคน มุกดาก็ผ่านสองกฎนั้นก่อนเนาะ มุกดาผ่านสองกฎแล้วล่ะ เขาเจ้าก็ส่งอีเมลมาว่าเราผ่านกฎแล้ว เราสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว บัดนั้นมุกดาก็เฮ็ดคลิปลงเต็มที่เนาะ ส่วนหลายคลิปในอันที่ว่ามุกดาเฮ็ด reaction เนาะ มันจะเป็นคลิปที่มัน มันจะเป็นคลิปที่ อ่า ส่วนหลายแม่นจะติดลิขสิทธิ์ จะสร้างรายได้บ่ได้เนาะทุกคน มุกดาก็เลยหัน หันมาเป็นคลิป คลิปที่บ่ให้มันมีเสียงลิขสิทธิ์ เสียงเพลง เสียงอิหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ แล้วปัจจุบันนี้เนาะ มุกดาสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็รับรายได้ได้แล้วเนาะทุกคน เพราะว่ามุกดาได้ตัวนี้เลย Google AdSense เนาะทุกคนเนาะ Google AdSense ตัวนี้เนาะ มุกดารอท่าประมาณสี่เดือนเนาะ หลังจากที่ว่าเราได้ผ่านกฎแล้วเนาะ เราก็รอท่า Google AdSense เนาะ เราเฮ็ดคลิปผ่านกฎอิหยังเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องได้เงินหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปเนาะทุกคน สะสมเงิน YouTube หนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไป จึงสามารถรับเงินจาก YouTube ได้ มุกดากะไปขอป้อนข้อมูลขอ Google AdSense เนาะทุกคนเนาะ ป้อนข้อมูลขอ Google AdSense ส่งไปเทื่อที่หนึ่ง รอท่าประมาณหนึ่งเดือนเนาะทุกคน แต่ก็บ่มีผลตอบรับเนาะ บ่ บ่ได้รับ Google AdSense เนาะทุกคนเนาะ แล้วมุกดาก็ส่งไปอีกรอบที่สองเนาะทุกคน ส่งไปอีกรอบที่สอง รอบที่สองตัวนี้แม่นประมาณสองเดือนก่อนเนาะทุกคน ส่งไปตื่ม ສົ່ງໄປຕື່ມຮອບທີສອງก็บ่มีวี่แววจนมาฮอดเดือนนี้เนาะ น่าจะเข้าสามเดือนแล้วมุกดาก็เลย เอ๊ะ คือว่า คือว่าโดนแท้นะทุกคน เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็ส่งไปทางไปรษณีย์ลาวมาหลายเนาะทุกคนเนาะ คือเราจะกรอกข้อมูลก็คือว่าสถานที่บ้านเรือนชื่อของเราแล้วก็เราจะส่งไปในไปรษณีย์ใดเนาะทุกคนเราก็กรอกข้อมูลเข้าไป คือมุกดานี่จะเป็นไปรษณีย์อยู่บ่อนสายลมเป็นสำนักงานใหญ่อยู่ไปรษณีย์สายลมเนาะเราก็ค้นหาอยู่ Google เนาะทุกคนว่ารหัสไปรษณีย์แม่นเท่าใดเราก็กรอกรหัสใส่เนาะแล้วเพิ่นก็จะส่งไปตามรหัสนั้นเนาะทุกคน แล้ววันนี้จุดพีคมันอยู่บ่อนนี้เนาะทุกคนก็คือว่ามุกดาบ่ได้รับการติดต่อกลับมา เพราะว่ามุกดาคิดว่าคนอยู่ไปรษณีย์เขาเจ้าจะโทรมาว่า Google Adsense มาฮอดแล้วเด้อจั่งซี้นะทุกคนแต่มันบ่แม่นเนาะทุกคน มุกดาเองรู้ว่ามันนานมันบ่ได้หั้นนะทุกคน มุกดาก็เลยติดต่อหาคนอยู่ในไปรษณีย์เนาะว่า ว่าอันเห็น Google AdSense เราบ่ชื่อแนวนั้นแนวนี้จั่งซี้ชื่อมุกดา สิงห์วิไสจั่งซี้เนาะ มุกดาก็อ่าโทรไปหาเขาเจ้า เขาเจ้าก็บอกว่าเข้ามาค้นเบิ่งเข้ามาซอกเบิ่งอยู่ที่ตึกสำนักงานใหญ่เลยว่าซั้นเนาะ มุกดาก็เลยเข้าไปอยู่ที่ตึกสำนักงานใหญ่เนาะแล้วก็ไปค้นเบิ่ง คือเห็น Google AdSense ของตัวเองอยู่ใบที่สามเนาะทุกคน มันจะมีหลายใบเนาะ เพราะว่าส่วนหลายนี่ คนลาวส่วนหลายนี่ Google AdSense มาลาวแล้วบางคนนี่บ่มีโทรศัพท์โทรหาแล้วบ่ไปค้นเอาหั้นนะทุกคน ก็เลยว่า Google AdSense ก็จะกองอยู่หั้นเนาะ ตัวนี้เนาะมุกดาค้นไปค้นไปเจอใบที่สามเจอ Google AdSense ที่เป็นชื่อของมุกดาเองเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็รับเอา Google AdSense นั้นกลับมาเนาะทุกคนบ่ได้เสียเงินเลยค่ะ Google AdSense เนาะ เพิ่นส่งมาแล้วเราต้องได้เข้าไปเอาอยู่ศูนย์หรือว่าศูนย์บริการไปรษณีย์ที่เรากรอกข้อมูลใส่เนาะทุกคน ถ้าว่าบ่มีคนติดต่อมาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ได้ Google AdSense มาแล้วมุกดาก็ดีใจที่สุดเลยมันเป็นอีหยังที่โล่งใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเฮ็ดมา สิ่งที่เราแบบว่าตั้งใจเฮ็ดมาสี่ห้าปีมื้อนี้มันได้แล้วนะ แบบรหัสหกโตเนาะที่ว่าอยู่ทางในนี่ทุกคนตอนนี้มุกดาไขแล้วนี่ เห็นบ่บ่เห็นเนาะนี่จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็อยู่ทางด้านหลังก็จะมีชื่อ มีชื่อ มีบ้านอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ แล้วมันก็จะมีอิหยังพอดเพมันมันมีอันเขาเจ้าจ้ำกามานำนี่ทุกคน มันจะจ้ำกาบนนี่เนาะทุกคนสองจ้ำแล้วก็มันจะเป็นรูปแบบนี้เนาะทุกคน คือมันจะมีอันติดอยู่นี่เนาะ แล้วก็ฟากนี้ฟากนี้ แต่ว่ามุกดาหั้น อ่า แกะแล้วก็เลยว่ามันออกไปเนาะทุกคนเนาะ เย้ สุดท้ายเราก็ได้แล้ว แล้วตอนนี้เนาะหลังจากที่ว่ามุกดารอท่า Google AdSense มา สอง เดือนเนาะ มุกดาไปค้นเอาอยู่ไปรษณีย์เนาะอยู่สำนักงานใหญ่ก็เลยว่าเห็น Google AdSense ของตัวเองแล้วก็ตอนนี้ได้กรอกข้อมูลอีหยังไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือผูกบัญชีธนาคารของลาวของอ่าของกีบเลยก็ได้ของเหรียญก็ได้เนาะเฮาผูกบัญชีธนาคารเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเฮาก็รอท่าในการรับรายได้จาก YouTube เพิ่นบอกว่ามันจะเข้านี่ประมาณวันที่ สิบ ปลายหายี่สิบปลายเนาะมุกดาก็ได้รอท่าเพราะว่าตอนเฮากรอกอันกรอกเข้าไปนี่ มันจะบ่ได้เงินเลยเนาะทุกคนเนาะตอนแรกมุกดาคิดว่าได้เลยนะมุกดาก็ดีใจ กรอกเข้าไปคิดว่าน่าจะให้ท่าเนาะเพราะว่าเข้าไปเบิ่งหลายๆเพจหลายๆอันนั้นเขาเจ้าก็แนะนำว่าให้ท่าประมาณอีก สิบ ปลายมื้อประมาณนี้เนาะทุกคนเฮาก็จะได้เงินเงินก็จะเข้ามาบัญชีเฮาเลย อาจจะมีค่าธรรมเนียมค่าอ่าเขาฮ้องว่าค่าอิหยังค่าภาษีอิหยังเนาะก็น่าจะถูกตัดไปในส่วนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสำหรับเข้าประเทศลาว อันนี้มุกดาก็ยังบ่แน่ใจเนาะมีหยังมาอัปเดตเดี๋ยวมุกดาก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งนำกันอีกครั้งเนาะตอนนี้รู้สึกดีใจแบบหลายๆเลยเนาะที่ว่า Google AdSense ของมุกดามาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นเนาะมุกดาก็ต้องขอบใจพี่น้องทุกคนหลายๆเนาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดที่ว่าเป็นกำลังใจให้มุกดาสาวเสียงขวางคนนี้เนาะทุกคนถึงว่าบางคลิปอาจจะบ่ถูกใจ บางคลิปเสียงบ่ม่วนบ่หรือว่าเสียงดังเสียงรบกวนบ่จั่งซี้เนาะทุกคนมุกดาก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยเนาะมุกดาก็จะพยายามสร้างผลงานแล้วก็พยายามถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอย่าง smooth อย่างม่วนเนาะทุกคน เดี๋ยวมุกดาจะเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนเบิ่งนำกันเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มุกดา แล้วก็มุกดาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนเลยเนาะทุกคนบ่ว่าคนใดที่ว่าจะสั่งสั่งช่อง YouTube ขึ้นมาใหม่ หรือว่าสร้างมาโดนแล้ว มียอด sub หลายแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปเนาะ มื้อใดมื้อหนึ่งจะเป็นมื้อของเฮาถึงว่าจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆเนาะเฮาก็ต้องภูมิใจ เพราะว่าเฮาเฮาสร้างคลิปสร้างอิหยังเนาะมันมันก็เมื่อยเฮาก็คือกันเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อคลิปนี้มุกดาจะได้ไปทุกคนก่อนเด้อจะได้ลาทุกคนไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะหวังว่ามื้อหนึ่งมุกดาจะได้มารีวิว โล่หนึ่งแสน sub เกินฝันไปหรือเปล่าเนาะอืมหวังว่าอนาคตเนาะความใฝ่ฝันของมุกดา เอาเป็นว่าคลิปนี้มุกดาจะได้ลาทุกคนไปก่อน ขอบใจทุกคนหลายๆเด้อ บ๊ายบาย